เอาสิ
โอเค4 5 ส่วน
ตัดได้ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋ามาแล้ว อยากดูอะไรแจ้งได้เลยนะคะ ฝากการกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะแม่ สวัสดีค่ะลูกค้าจ๋ามาแล้วแม่ มากันอีกแล้วนะคะวันนี้ลูกค้าอยากดูงานอะไรแจ้งมาได้นะคะลูกค้าอย่าลืมเข้าบ้านแถวฝากเข้าบ้านแถวด้วยนะจะได้ไม่พลาดนะคะลูกค้าเรามีราคาพิเศษให้แน่นอนจ้ะ มาลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็นกางเกง4-5 ส่วนค่ะลูกค้า เสียงเป็นหวัดนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า นี่ งดงาม 4-5 ส่วน SD ลูกค้า
จูเนียร์ราคาสิ
สวัสดีค่ะแม่แม่ในตอตอ เดี๋ยวทำอันนี้ ใหม่ ว้าว ได้ อุ๊ย ลูกค้าพาราน่ารักมากนะคะลูกค้าจ๋าจาก2200นะคะลูกค้าเหลือแค่2000ลูกค้าจ๋าคือราคาแบบดีมากอุ๊ย พูดลั่นอีกแล้ว สีเสอคือความฉ่ำแม่ อันนี้หนูไม่รู้ว่าของแบรนด์อะไรแต่หนูชอบมากหนูรู้สึกว่ามันแบบไทยมากอ่ะเขามีความแบบ อะไรอ่ะลูกค้าดูดิสีขาวนะคะลูกค้ามีป้ายห้อยด้วยค่ะลูกค้าความ SD นะคะไม่ต้องห่วงเลยมีความไซส์ดีนะคะผ้าดีแน่นอนแล้วก็สีสันสวยงามค่ะลูกค้าจ๋า นี่ น่ารักมากอ่ะ แต่หนูลองให้ดูนะ แม่แม่ใครยังไม่เคยลองนะเอาไปลองได้เลยนะคะลูกค้าไซส์ดีมาก
งานผ้าใส่สบายนะคะลูกค้า
ใช่แล้วผ้าสบายนะคะ มีความแบบขัดตรงขัดซ้ำนิด นึงรูดได้ด้วย นี่เลยค่ะลูกค้า 4-5 ส่วนจุดแม่สุนแม่บ้านแบบไซส์ดีสุดๆลูกค้า ดูความจึ้งความจัง มีความแบรนด์ด้วยนะลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยมีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่านให้ลูกค้าฟังสิ
อ่านไม่ออกค่ะลูกค้า
<laughs> นี่ลูกค้าไปลุ้นกันได้เลยนะคะ ส่วนมากเป็นงานป้ายลูกค้า
ใส่ทำงานก็ได้นะคะ ลูกค้า
ดู
งานออฟฟิศอะไรคือใส่ได้หมดเลยใส่สบายมาก
ใช่ใส่สบายนะคะลูกค้า ผู้ใหญ่คุณแม่เนี่ย แบบสไตล์คุณแม่เลย โดนไหมนะ
ค่าไซส์นะคะ ลูกค้า ไซส์เล็กไซส์ใหญ่มีหมดเลย
ดู เพลงเก่งเพลงเก่ง
น่ารักมาก ตัวนี้ลายแบบ
อุ้ยมีความแบบสีหวานหวานด้วยนะคะ ลูกค้าว่าย SD นะคะ ลูกค้าตอนนี้หนูเปิดเป็น 4-5 ส่วน SD อยู่นะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ไซส์ดีน่ารักลูกค้าเล็กใหญ่มีผสมรวมกันไปหมดเลยค่ะ ลูกค้า มีทั้งเอวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเอวแบบหนูใส่อ่ะกางเกงแบบเอวเขาเรียกกางเกงอะไรเอวธรรมดาเหรอเขาเรียกว่าเอวยังไงเรียกเอวยืดปะเอวต่ำเอวยืดลูกค้าแต่
ต่ำ
4-5 ส่วนนะคะขาจะเป็น 4-5 ส่วนทั้งหมดเลยนะแม่ นี่นะคะ ดูดิ
อันนี้ก็เป็นเอวยืดนะคะ
สวยมาก
ลูกค้า
เอาไว้ เดินไปคิดว่าจะยกให้ ไปเสยกระจกโอ้โถเอ้ยลูกค้าสีขาวสวยมาก
ส่วนมากจะเป็นผ้ายืดนะคะ ลูกค้า
ดู
น่ารัก
โห ความจึ้งความจังความสีขาวดูลูกค้า ดูดีเวอร์ ผู้ดีเวอร์ คุณหญิงคุณนายเวอร์ ลูกค้าไปทำบุญ ไปเที่ยวใส่ทำงานคือได้หมดเลยค่ะ ลูกค้าจ๋า ใส่อยู่บ้านก็ได้นะลูกค้าแบบมันเป็นแบบกางเกงใส่สบายเนาะลูกค้ายืดๆนะคะ ลูกค้า 4-5 ส่วนเนาะ
ผ้ายืดนะคะยืดมาก
งาน SD นะคะ ลูกค้าใครเคยเอาไปรู้อยู่แล้วเนาะลูกค้าว่างานเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าหนูก็มาเปิดวนกันให้ดีใช่
งานป้ายก็เยอะนะคะลูกค้า
มาเปิดวนกันให้นะคะ เช็คสเปคเช็คของกันลูกค้าว่าแบบว่า
นี่ตัวนี้
ไม่ว่าจะลูกไหนอะหนูก็กล้าโชว์ความเลิศความปังอุ้ยนี่สวยมาก
นี้ใส่ทำงานได้เลยค่ะ
อันนี้ที่หนูใส่เป็นแบบเอวต่ำอะลูกค้านี่ค่ะ โอ้ยดู
ใส่อยู่บ้านแบบสบายสบาย
ใช่ อุ้ยสวยนะเธอใส่ได้ปะตัวเนี้ย
ผ้าแบบสบายมาก
เธอลองใส่ให้ลูกค้าดูดิ ติดมาเอากางเกงยีนอีกทีนี้ ลองดูซิได้ไหม
จะให้ยัดเลย
อยู่บางแวกช่วงไหนครับ
อยู่ลูกค้าจ๋าหนูแนะนำให้ search ใน Google Map เลยนะคะว่าโกดังผ้าบางแวกไบเปิลนะคะ ลูกค้าจริงๆของเราอ่ะจะอยู่ เขาเรียกว่าพุทธมณฑลสาย1ซอย13ลูกค้า แต่ว่าตรงสี่แยกใกล้ๆเคียงเขาจะเรียกบางแวกนะคะ ลูกค้าแนะนำว่า
บอสหนูใส่ได้ปะ
search ตามชื่อหนูเลยนะคะ ลูกค้าใน map ได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเลยค่ะ ลูกค้าสะดวกมาหน้าร้านมาหน้าร้านได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ดูของกันด้วยเนาะลูกค้า แต่ว่าหนูแจ้งก่อนเนาะในตัวอย่างงานหน้าร้านนะคะ ลูกค้าหนูจะมีรีวิวบางลูกเนาะลูกค้าที่ยังไม่ได้ออกไปนะคะ ก็จะมีตัวอย่างงานแค่บางอย่างเนาะลูกค้าส่วนถ้าเป็นในรูปภาพอะหนูมีครบทุกอย่างค่ะ ลูกค้าสามารถขอดูผ่านแอดมินก่อนได้นะคะ ลูกค้า นี่มีรูปมีวิดีโอหมดเลยลูกค้าทุกๆกระสอบเป็นเหมือนกันหมดค่ะแม่หนู recheck แล้วก็เปิดกันให้ดูเลยนะคะ ว่าสินค้าเป็นยังไงบ้างนะคะ
นี่ตัวนี้น่ารักใส่ทำงานออฟฟิศนะคะ เป็นสินข้างนะคะ
เต้นก่อน
ประมาณกี่ตัวคะ
ขาเล็กน่ารักมาก
ตัวนี้เหรอคะลูกค้า SD งาน SD มองไม่เห็นเนาะ ประมาณ 150 บวกลบค่ะ ลูกค้าตัวนี้จะเป็นน้ำหนัก 45 กิโลนะคะ ลูกค้าจำนวนตัวนะคะ ลูกค้าจำนวนตัวจะแตกต่างกันเนาะน้ำหนักอะ45 กิโลแน่ๆค่ะ ลูกค้าทำไมจำนวนตัวแตกต่างกันนะคะ เพราะว่าในแต่ละกระสอบเนาะมีไซส์ไม่เท่ากันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นคละไซส์เหมือนกัน แต่ว่า ความยาวคือ 4-5 ส่วนนะคะ ลูกค้าอาจจะมีตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ ลูกค้าปะปนกันไปบ้างเนาะบางทีกระสอบไหนมีใหญ่เยอะจำนวนตัวอาจจะน้อยลงนะคะ ลูกค้าแต่ว่าหนูบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนค่ะ
พี่อีทสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ตัวใหญ่เยอะไหมคะ
อันนี้เหรอคะลูกค้า
เยอะค่ะลูกค้า อันนี้เจอตัวใหญ่เยอะมากนะคะ
ใช่ อันนี้เจอตัวใหญ่เยอะอย่างที่หนูใส่อ่ะหนูแจ้งก่อนเนาะลูกค้าอย่างเห็นที่หนูใส่ได้อ่ะคือ L XL แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ ดู แม่ไซส์ดีนะ
ส่วนมากจะเป็นเอวยืดเยอะนะคะลูกค้า
ใช่เป็นเอวยืดเยอะค่ะ ลูกค้าแล้วก็เป็นผ้ายืดด้วยนะคะสำหรับลูกนี้เนาะ ดูดิ love สวยมาก
นี่ก็เอวใหญ่นะคะ ลูกค้าเอวใหญ่เยอะมาก
เอวใหญ่ เอวดี เน่ ลูกค้าจ๋า4-5 ส่วนนะ เห็นหนูใส่แล้วเป็นขายาวอย่าตกใจนะแม่ หนูพยายามจะใส่ให้เป็น4-5 ส่วนอยู่ <laughs> แต่ขาหนูสั้น เน่ สวยงามว่ะเฮ้ยอ่ะแม่ ป้ายเป้ยคือมีหมดไปคัดกันเองได้เลยนะคะ ลูกค้าในกระสอบหนูไม่มีแบ่งคัดหรือขายแยกขายแบบขายปลีกเนาะลูกค้าแล้วขายยกกระสอบนะคะ ลูกค้างานที่เปิดอยู่จะเป็น SD นะคะ ลูกค้า4-5 ส่วนเนาะเป็นของคุณแม่นะจ๊ะ จริงๆอ่ะลูกค้ามันหนูรู้สึกว่ามันก็มีความแฟชั่นนะมันไม่ได้แบบคุณแม่จ๋านะคือสวยนะแม่ก็คือเท่ๆอยู่อ่ะ ใส่แบบสีสัน colorful ได้เห็นไหมลูกค้าข้างหลังเนี่ยหนูใส่เป็นสีเหลืองข้างหลังนี่ที่มี สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีแดงนะคะ ลูกค้าดูเยอะแยะไปหมดแม่ไม่ต้องห่วง คุ้ม หนูบอกเลยว่าเสื้อผ้าเอาไปขายได้ทุกตัวค่ะ ลูกค้า เห็นพร้อมๆกันเลยลูกค้า เพราะว่าหนูมาเปิดเนี่ยเช็คของ แล้วก็ให้ลูกค้าดูด้วยว่าสินค้าเป็นยังไงบ้างนะคะ
สีแดงนี่สวยมาก สวยไหม
โชว์กันทุกตัวอยู่แล้ว
เอาไปเดินตามทุ่งนา
<laughs> อ่ะ ดูดิ ลูกค้า เนี่ยไปทำงานได้เลย ใส่แบบ ทำงานสวยๆ ลูกค้าเข้ารูป
เดี๋ยวเปิดอะไรต่อคะ
ต่อไปเราจะเปิดเป็นกางเกงเสื้อหรือกางเกงกีฬานะ เสื้อกีฬาค่ะ ลูกค้าจ๋า ลูกค้าอยากดูอะไรไหมหนูฝากเข้าบ้านเขียวด้วยนะคะ เพราะว่าหนูมีการแจ้งเตือนอยู่ในนั้นนะคะ หรือว่าอยากดูอะไรอย่างเงี้ยแจ้งหนูได้เลย เพราะว่าบางวันหนูก็คิดไม่ออกว่าจะเปิดอะไรเหมือนกันนะคะ ลูกค้า แต่ว่าบางวันก็มีคิวที่ลูกค้าอยากให้เปิดเนาะ หนูก็จะมาเปิดให้นะคะ แม่ฝากเข้าบ้านเขียวกันด้วย จะได้แจ้งกันได้เลยว่าอยากดูงานไหนอะไรอย่างเงี้ยลูกค้า อยากดูงานไหน และอีกอย่างหนึ่งหนูมีกิจกรรมด้วยนะคะ ลูกค้าโอเนเวอร์สวยมาก มีกิจกรรมแจกกันด้วยนะคะ ลูกค้าวันที่1และ16นะคะ ลูกค้า คือ คุ้มทุกเดือน เดือนละ2รอบแม่ อุ้ยอันนี้สวยจังอะ แม่ขาวแบบพูดดีเวอร์ ดู อันนี้เป็นงานป้ายโอเนเวอร์นะคะ ไซส์ใหญ่ หนูรู้สึกว่าแอบ รู้สึกว่าอันเนี้ยจะเป็น
ไซส์ใหญ่เยอะ
กลางกับใหญ่เยอะ ไม่ค่อยมีเล็กเท่าไหร่นะคะ
ใช่
แต่ว่าหนูบอกก่อนว่าเป็นเอวยืดลูกค้า คืออย่างเงี้ยเห็นนู้นเนี่ยโอเลเวอร์อีกแล้วสวยมาก ทำไมเท่อะแม่เอาไปปุ๊บไปรีดก่อน แล้วคือสวยจึงแน่นอนแค่ไม่ต้องซักอะลูกค้าเอาไปขายได้เลย
สวยสวยมากค่ะถ้าเอาไปรีดไป ใช่
หนูแนะนำให้เอาไปรีดนะคะ ลูกค้า สวยอะ อ่ะเนี่ย สวยจริง
4-5 ส่วนเน้น oversize มีไหมคะ
เน้น oversize มีไหม มีใช่ไหม มีค่ะลูกค้า มีเป็นกีก้าตอนนี้มีของไหมคะ ตอนนี้มีของจ้ะแม่ ตอนนี้มีของนะ อยากได้แบบเสาอวบได้เลยวิลี สวยเวอร์ อ่ะดูใส่ได้ไหมลองก่อน กลับไปเลย
ตัวนี้ที่รีวิวอยู่เท่าไหร่คะ
ตัวนี้รีวิวอยู่เหลืออยู่2ถ้วนค่ะแม่ จาก 2200 เหลือ2ถ้วนรับแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าสีสวยมาก ลูกค้าเห็นข้างหลังไหมที่เขาแบ่งให้นะคะว่าเป็นแบบแนวลูกกวาดแล้วก็โท นทำงานอยู่บ้านโทนสุภาพแล้วก็ลายนะคะ ลูกค้าใน4-5ส่วนเนี้ยจะมีทั้งสีลูกกวาดนะคะ แล้วก็สีโทนเรียบร้อยทำงานนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นพิมพ์ลายด้วยนะคะ ลูกค้าราคาน่ารักมากไม่ต้องห่วงเลยว่าจะไม่คุ้มแม่วิสวยมาก อันนี้ลีนะลูกค้า อันนี้น่าจะเป็นประมาณไซส์ XL อ่ะลูกค้า คือไซส์ทุกๆอันอ่ะลูกค้าไปค้าไปวัดกันเองเนาะ หนูก็จะดูได้แค่ตัวที่หนูลองให้ดูเนาะลูกค้า สวยมากตัวนี้สวยจริงอ่ะ อ่ะ รี
4-5 ส่วน oversize เปิดไหมคะเปิดรีวิวไหม
อ่ะ วันนี้ยังไม่ได้เปิดจ้ะแม่ แต่ อะไรนะ ลูกรีวิวยังมีอยู่เหรอ
มีรีวิวขอรีวิวที่แอดมินได้
อ๋อโอเค ลูกค้าจ๋าขอรูปรีวิวที่แอดมินได้นะคะ หนูยังไม่ได้เปิดนะแม่ เดี๋ยวต่อไปหนูจะเปิดเป็นสกีฬานะคะ นี่ อุ้ยสวยมาก ลูกค้าดูสีขาวก็ขาวเด้ ดูความจึ้งความจ้าง แฟชั่น PUG ของอะไรก็ไม่รู้อะเนี่ย ไป search เอานะแม่ บางตัวหนูบอกเลยว่าแพงมาก แต่ว่า มันเป็นแบรนด์นอกบางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันคือแบรนด์อะไรเนาะ โซโนมาอันนี้ก็แพงนี่ใช่ไหมอะ โซโนมาอะไรเนี่ย ใช่ไหมพี่บอส โซโนมามันคือแบรนด์ของอะไรไม่รู้อะแต่หนูรู้ว่ามันแพงอะ มันมีบนห้างด้วยนะลูกค้า สวยมาก สีขาวอะดูดิสีขาวขาวจริง อุ้ยสวยลูกค้าสวยมากเนี่ยเอาไปรีดคือจึ้งเลย อ่ะจะหมดแล้วนะคะแม่ เต้นก่อน อ่ะนี่จ้ะ ใครอยากได้รีบแม่ ตัวนี้นะคะลูกค้า SD 45 ส่วนนะคะลูกค้าป้าย SD นะคะลูกค้าเดี๋ยวเราพาไปดูตัวอย่างงานกันค่ะลูกค้าเห็นไหมแม่ด้านหลังนะคะมีความแบบว่ามีความแฟชั่นแม่ความแฟชั่นความพิมพ์ลายหรือว่าจะเป็น งานแบบใส่ทำงานได้คือมีหมดเลยนะคะลูกค้าดูเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นโทนสีลูกกวาดนะคะลูกค้าคือจะเป็นสีม่วงสีฟ้าสีแดงสีเขียวหูลูกค้าดูเขียวกี่เฉดอะชมพูกี่เฉดดูแดงกี่เฉดแม่สวยมากนะคะหรือว่าจะเป็นฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบพิมพ์ลายหน่อยเป็นลายลายปริ้นหน่อยอันนี้ก็จะเป็นโทนแบบว่าทำงานสุภาพไปวัดได้เลยนะตัวนี้นะลูกค้าหนูขอแป๊บนึงนะเป็นป้าย SD นะคะลูกค้า SD มะพร้าว4-5 ส่วนนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่2200นะคะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ2ถ้วนใครรับสามารถแจ้งได้เลยเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์ถัดไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ